คลิปนี้พาไปดูสถิติที่ยอดเยี่ยมของทางด้านเด็กปากแจ๋วที่ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมกันนะครับผมของ มิเคล อันโตนิโอจากเวสต์แฮมในเกมที่เราเปิดบ้านชนะไปได้3-1นะครับผมก็ต้องบอกว่าหายเงียบกิ๊บเลยนะครับผมโหได้ไม่รู้ว่าลงหรือเปล่านะครับ สถิติของเจ้าตัวในเกมนี้นะผมยิงตรงกรอบ0ครั้งคอสบอล0ครั้งแล้วก็แพ้การดวลกลางอากาศ0ครั้งนะครับ แล้วก็เสียการครอบครองบอลไปถึง10ครั้ง แต่ยังมีการผ่านบอลสำเร็จไปถึง5ครั้งครับผม แต่ที่พลาดที่สุดในชีวิตก็คือการพลาดโอกาสทองจากลูกหม่งนั้นไป1ครั้งนะผมก็ต้องบอกว่าโอ้โหลูกนั้นถ้าหม่งเข้านะ ยืดแน่นอนยืดตึงเปี้ยแน่นอนนะครับเจ้าตัวเพราะว่าปากแจ๋วไว้อย่างมากเลยนะครับก่อน ที่จะเกิดแมตช์นี้ขึ้นนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมเด็กหงว่าไงครับผมคอมเมนต์มาถล่มกันเลยดีไหมก็ส่วนตัวผมเฉยๆนะผมสำหรับการปากแจ๋วของอันโตนิโอก็แค่หยิบมาเป็นสีสันเฉยๆแต่ก็คือ อาจจะ ในมุมถ้ามองในมุมของอันโตนิโอหรือว่ามุมเป็นกลางนะถ้าผมมองว่าอาจจะเป็นว่าเจ้าตัวเนี่ยก็เหมือนเป็นการโยนความกดดันไปให้ลิเวอร์พูลก็ได้นะผมเพราะเป็นการแบบเสี้ยมกันก่อนปากแจ๋วกันก่อนเป็นธรรมดาเหมือนกับโค้ชทั้งสองฝั่งนะผมก็มีการบัฟกันนู่นนี่ก่อนเตะก็มีนะผมอาจจะ มีการขิงกันนู่นนี่เรื่องสถิติเรื่องนู่นเรื่องนี้แล้วก็ จัดตัวผู้เล่นหลอกบ้างนู่นนี่11ตัวจริงอ่ะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างอะไรประมาณนี้นะผมมันก็เป็นไปได้ก็มันเป็นสีสันฟุตบอลครับอันโตนิโอก็ไม่ได้ผิดเลยขนาดนั้นหรอกแต่แค่พูดแล้วมันฟังไม่เข้าหูของเด็กหงแค่นั้นเองครับผม ก็ต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งเลยต้องชื่นชมลิเวอร์พูลครับผมที่รับมือกับทางด้านอันโตนิโอได้อยู่หมัดจริงๆนะผมก็ หนึ่งก็อาจจะเป็นแรงปะทะจากคำพูดของเขาด้วยก็ได้นะครับผมอย่างหนึ่งทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีแรงฮึด บางอย่างเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าตัวเนี่ยเล่นบอลได้ง่ายนะครับผม แต่ก็มีโอกาสครั้งหนึ่งนะครับผมที่หม่งพลาดออกไปครับผมนั่นก็คือว่าเป็นข้อผิดพลาดของลิเวอร์พูลถ้าเกิดเข้าไปนะโอ้โหก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมตามไล่หลังเขาตลอดทุกครั้งเนี่ยก็ไม่ไหวจะเชียร์เหมือนกันนะไอ้เพื่อนเอ้ย ก็อีกส่วนหนึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าไม่ว่าจะคุณจะพูดอะไรมันก็เป็นการไม่ให้เกียรติกันซึ่ง เพื่อนร่วมอาชีพอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้มองเป็นสีสันนะครับผมฟุตบอลมันก็อย่างนี้ครับผมถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นก็จะไม่สนุกไม่มีสีสันอะไรให้ พูดถึงให้ขิงกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่มีอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ